โอเคผม part นี้ผมว่าจะมาหาหินนะครับผม เพื่อสร้าง เนาะขึ้นไปบนเนาะบนภูเขา สร้างสะพานขึ้นไปบนภูเขา นะ โอ้ยแหลกจุง โอเค เดี๋ยวเอาหินนี้เสร็จก่อน ตอนนี้คอมแม่งก็ร้อนจี๊ดเลย FPS นี่ตกกันละนาว โอเค เอานี้เสร็จก็ เอาละลายแบบ stack เลยแล้วกัน โอ้ the fuck มันมืดว่ะ ไม่ลงไปดีกว่า ว่าจะลงไปหาอะไรด้วย part หน้าผมอาจจะหาคนมา ช่วยด้วยนะ ผมน่าจะเอาเค้กมาแหละ เพราะเค้กเขาโหลด mod อะไรพร้อมหมดแล้ว แบบช่วยทำบาร์เนอะไม่ใช่ปราสาทดิอะทำสะพาน ไปบนภูเขานั่นแหละที่ผมบอก โอเค อ้าวเจอเหล็กเฉย what the fuck โอเค เอาลืมเอาที่ขุดเหล็กมาด้วย เอามานิดเดียวเองเหรอวะวันนี้ เอาสักหลายๆกองเลย ยิ่งเยอะยิ่งดี ใครเข้าทอล์กมาอีก what the fuck เอาสองคนเลย อ่ะทักใครนะ เดี๋ยวไปนึงนะ โอเค เอาสัก5พอมั้ง ไม่ 5ไม่พอหรอก ต้องเยอะๆเยอะๆเยอะๆ เย้เจอนี่ว่ะ เจอถ่าน อยากจะเจอเพชรไอ้เหี้ย เดี๋ยวฟัก โอเคเดี๋ยวไปทำท็อตกันนะ อ๋อ อีกนิดนึงอีกนิดนึง เปล่า ที่ขุดจะพังวันนี้ปะขึ้นก่อน เอาทางไหนเอาจะปะ เดี๋ยวกิน โอเค จะลุย อ้าวดึงขวางอีกแล้ววะ เดี๋ยว เอานี่มาเผาเลยแล้วกัน ไม่มีถ่าน มีถ่านในนี้ว่ะ มีไม้ไหมเอ่ย ต้องการจำนวนมาก อ้าวรถไฟ เยี่ยมมาก อ้าว จะเลยแล้วชาตินี้ Go อ้าวไม่ใช่ทางนี้ ครับ เอ้ยเดี๋ยวโอ้ย FPS ก็ตกแบบไร้สาเหตุอ่ะ ขุดหินไปก่อนแล้ว เก็บเวลไปด้วยตามทาง น่ะมีตัวอะไร เพื่อความแน่ใจในตัวเอง จะเวล17แล้วโว้ย น่าน โอเค ประมาณนี้ก็ โอ้โห 3 สแต็ก 3แพ็คเหรอ เสียงสกิลตัน มันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงนี้เราครับ เฮ้ย ด้านล่างนี่ไม่เคยไป นั่นไง ว่าเสียงอะไร คิดติดคอด้วยว่ะ โอ้ เยอะเยอะตรงนี้ไม่ อ๋อ ทางนี้ไม่ไปทีไง เอา ลงดันเจียนว่ะวันนี้ ดันเจียนใกล้ๆเนี่ย มันไม่ไปไกลหรอก งั้นเดี๋ยวผมลงทางนี้ก่อนดีกว่า กูจะปิดมันยังไง อะ เฮ้ย เฮ้ย มึงมาเจอกูใน ดันเจียนอีกก็เดี๋ยวฟาก อยู่คิดข้ออยู่ตอนนี้ อาริมะ อย่าบอกว่าเจอกันในถ้ำนะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวไปกด F2 เออ กูมาลงเหมืองครับ ไม่ได้มาฆ่ากูล โอ้มึงว่ายน้ำไปด้วยเหรอ มากูถ่ายรูปก็ได้มา โอเคนั่นมันเอารูปสักไหนอะสักรูปอะแหละเดี๋ยว เอ้ยไม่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  ขอยูเลือดก่อน เอ้ากดผิดอีกเอ้าเอ้า เหวอเลยเนี่ยวันนี้อ๋อนี่แร่อะไรเนี่ย เฮ้ยเราได้เจอแร่ใหม่แล้วเว้ยสุดยอด สุดๆหยุดไม่อยู่ เดี๋ยวทักกันนะมา เดี๋ยวเราฆ่าตัวนี้ก่อนดีกว่า โย่ดิ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ โอ้ยมันไม่ถ่ายว่ะ เอ้ยเอ้ยเท่ว่ะอ่ะ โอ้ยเอาดิอยู่สูงกว่าได้เปรียบเว้ย เขาคิดว่าเขาเรียกว่า critical hit ครับ เหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ เอาหมดนู้นออกแล้วนะผมลืมบอกอย่างนึง smart move โอเค แม่งเอาออกแล้วรู้สึกลื่นลื่นขึ้นแบบโอเคขึ้นอะ ชิบหายมาก เสียงลาวา เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงกันผมไม่ค่อยรู้เรื่องไง เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ฮะ เม็ดเดียวเนี่ยนะ เดี๋ยวโอ้ค้าง what the fuck แร่นี้มันเอาไว้ทำอะไรวะ Diamond เอ้ยทำไม diamond สีเปลี่ยนปะ นี่ไงเอาไปทำอะไรได้มั่ง คือเอาไปทำอะไรได้มั่ง What the fuck ผมว่าพันนี้ก็เอ้ย ไม่อะ ก่อนจบแม่งเจออะไรดีๆด้วยว่ะ ฮะก้อนเดียวเนี่ยนะ เอ้ยมันนี่เพชรเอ้ยนี่ทองนี่หว่านึกว่าเหล็กก่อนแม่ง มันก็มืดเกินไปเนาะแต่ว่าโอเคครับผมก็พานี้ก็ นะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ